ทุกคน สุดยอดเลยดูนะ อันนี้คือถั่วฝักยาวของแนนนะคะ 1 คืบนะคะ 2 คืบ 3 คืบนะคะ 4 คืบ ยาวมาก ดูนะ ยาวใหญ่สมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดลูกดกมากนะ เห็นไหมว้าว สุดยอดเลยนะคะ โอ้โห ปลูกตรงไหน ปลูกลงในตะกร้าเข่งนะคะ แนนทำการตัดใบเขาแต่แนนไม่ได้เก็บใบออกนะ อันนี้คือไม่ใช่ใบเสียนะคะ แนนตัดใบแล้วแนนไม่ได้เก็บออกเนาะ เริ่มแห้งแล้วปล่อยให้เขาแห้งนะคะ แบบนี้นะเดี๋ยวแนนถอยให้ดูกันนะคะ นี่เลย ปลูกถั่วฝักยาวนะคะ ในตะกร้าเข่งข้างบนสีเขียวสวยนะคะ ดูนะคะ ติดดอกออกลูกแล้วนะคะ อย่างงามเลยดู เป็นซุ้มนะคะ ซุ้มด้านขวามือของแนนเป็นซุ้มของถั่วฝักยาว วันนี้มาลูกใหญ่มากนะคะ เก็บได้แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราจะเก็บกลับบ้านกันนะคะ ทุกคนทำกับข้าวนะคะ ด้านนี้กำลังโอ้โห ดูสิกำลังสวยเลยนะคะ มีทั้งบวบแล้วก็มีฟักทองนะคะ มีบวบมีฟักทองแล้วก็มีสวยมากนะคะ เป็นถั่วฝักยาวค่ะ นั่นจะให้ขึ้นบ้านตรงนี้นะคะทำเป็นอุโมงค์นั้นตรงนี้เป็นอุโมงค์บ้านของผักแนนนะคะ สวยมากทุกคนดู ติดลูกเยอะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากมายเลยที่เข้ามาดูจนจบคลิปเนาะสวัสดีค่ะ